คือ story ล่าสุดเลยนะคะ จากน้ำหนักตัว 135 กิโลกรัมนะคะ ตอนนี้ชมพู่เดินทางมา 104.6 แล้วนะคะ มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ มีวินัยต่อตัวเองด้วยกันนะคะ นี่คือการไลฟ์สดบนแพลตฟอร์ม YouTube นะคะ เรามีลูกชายบอกไว้นะเห็นไหมสองคน
ผมชื่อตินและนี่คือรันเวย์นะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ชื่อว่าตินตินกู๊ดบอยอยู่ใน YouTube เหมือนกันเลย
กดติดตามน้องติตินด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ YouTube ของพี่ชมพู่นะคะ จะเป็นการลง story นะคะ การมีวินัยต่อตัวเองนะคะ รักตัวเองให้มากนะคะ เพราะการลงทุนที่ดีที่สุดนะคะ คือการลงทุนกับตัวเองนะคะ ซึ่งเราจะไม่มีวันขาดทุนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาหนุนเซเว่นทั้ง 3 สาขาของชมพู่กันเยอะๆนะคะ คุณลูกค้า I love you นะคะ บ๊ายบาย นี่การไลฟ์สดใน YouTube ครั้งแรกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวหมุนหุ่นให้ดูนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สำหรับกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะคะ
ต่อไปเราจะไปไลฟ์ในไหนต่อคะ
ขอบคุณนะคะ เราไลฟ์ที่ใน YouTube นี่เหรอลูกบ๊ายบาย
มาแล้วค่ะ
จบตรงไหนอะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อครูทำให้